เจอแล้วนะคะ ทุกท่านแมงจีนูนเจอแล้วเจอแล้ว
นี่นะมันไต
ตายตายได้กี่ตัว
เดี๋ยวมันท่านอันนี้
อ้าว
แค่นั้น
นั่น ได้แล้วนะคะ
เอาอะ
ได้แล้วนะคะ ใส่ขวดใส่ขวดนั่น นี่
เพิ่งดีคนนะฮะมันนี่ มันหูหน่อยมันจะมีตัวเดียว
งูน้อยมีตัวเดียวบ่
อืม
มีจักโต นี่ได้สองตัวแล้วนะคะ ทุกท่านตัวใหญ่ๆนะคะ
ตัวเดียว
ตัวเดียว สต็อปไปก่อน
สาม เจออีกแล้วผู้
เจออีกแล้วอุ้ยตัวนี้มีหลายอุ้ยมีหลายตัวมีหลายตัว
คู่
มีหลายตัวมีหลายตัว
โอ้ โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โหมีแต่ตัวใหญ่ๆ
อุ้ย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 มีอีกไหมมีอีกไหม
ทาย ทาย
มีอีกไหมมีอีกไหม
ทายไปให้พวกอยู่ในบ้านเบิ่งว่าฉันเขามาคุดไม่กินนู่นนี่นี่นี่
อันนี้รูใหญ่
รูใหญ่มีสองตัว
มีสองตัวป่ะ
เออ
เก็บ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 
มีสองตัว
เก็บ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 
มีสองตัว
ไม่ได้โม้นะพี่เล็กไม่ได้โม้นะคะทุกท่านนี่พี่เล็กได้จริงๆเด้อ
ยื้อหูอีนี่มันนี่มา นี่ นั่น มาขุดปลามาขุดผุดกองอยู่ในขี้ดินผุด
อืม
เบิดมีสองตัว
มีสองตัวตัวใหญ่ๆเนาะ
เออ
ดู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 
ใครเนี่ยนี่เนี่ยเอาอีหูนี่ก่อน
อีกหูอีกหูอีกหูอุ้ยรูมันเยอะเนาะ
อืม
รูมันเยอะนะคะ ทุกท่าน อ้าวขุดไปนะคะมีหน้าที่ขุดไปให้ป้าแมวขุดนะคะ
นี่นาทีขุด
ไม่เคยทางเหนือไม่มีนะขุดแมงจีนูนอย่างเงี้ย ทางเหนือมีแต่ไปส่องเอาเอาไฟไปส่องเอาตามต้นไม้
อ๋อ อุ้ย
มีบ่โอ
ตัวห้นึ่งตัวเดียวตัวเดียวแต่อุ้ย
ตัวนี้ได้ตัวเดียวบ่
ได้ตัวเดียว
มีทุกรูเลยเนาะ
ใช่
มีทุกรู อืม ดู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 
ตัวเดียว
ดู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 นี่ นี่ได้หลายตัวแล้ว
ตัวนี้มีตัวเดียว
มีทุกรูแต่รูละตัวสองตัว
ดูอีกก่อน
อยากได้รูละสามสิบตัวเด้
เออ นี่ได้ดูเยอะๆคุณน่ะ
โอ้ โอ้ยดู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 หลุมนี้มีกี่ตัวมีกี่ตัว มีกี่ตัว
โอ้ย นี่จังได้ตัว
นี่พี่เล็กได้เยอะแล้วนะคะทุกท่าน
อ้าวนับ
มีกี่ตัวหนึ่ง
หนึ่งตัว สอง
สอง
สาม
สาม สี
สี่่
นู่นนู่นนู่น ห้า
ห้า
มีอีกไหม มีอีกไหมโอ้ยหลุมนี้เยอะ
ห้า ห้า
หก
หก
โอ้โห
โอ้ตก
อ้วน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 
หกตัว
หกเจ็ด
เจ็ด
มีอีกไหม
เดี๋ยว
อุ้ยนั่นนั่นนั่น
เจ็ด แปด
แปดโอ้ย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 หลุมนี้ไม่เยอะ หลุมนี้เยอะนี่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 พี่เล็กได้ครึ่งขวดแล้วนะคะทุกท่านพี่เล็กได้ครึ่งขวดแล้วไม่ได้โม้นะคะทุกท่านนี่ทำจริงๆเนาะ ไม่ได้
แปดตัวแล้ว
แปดตัวหลุมนี้ได้แปดตัวเลยบ่
เออดุ้มนี้ได้แปดตัว
หลุมนี้ได้แปดตัวเลยนะคะทุกท่าน ว้าว ว้าวว้าวว้าว
แปดตัวเก้าตัว
เก้าตัวโอ้ อืม อืมอืมได้จริงๆนะคะทุกท่านไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ดูนี่ได้ครึ่งขวดแล้วข้าวเดียวเนาะไม่กี่หลุมเองเนาะ
อืม ข้าวเดียว อืม
มาข้าวเดียวนะคะทุกท่าน
ไปเก้าตัว
ข้าวเดียวอุ้ยหลุมนี้ได้เก้าตัว
โอ้จะเอาสิบตัวไปได้ดิ
อุ้ยสะออนสะออนสะออน
สิบตัวไปได้สัก
สะออนได้เกือบเต็มขวดแล้วนะคะทุกท่านจ๋าพี่เล็กได้เกือบเต็มขวดแล้วนะคะ
โอ้ไปใช้สิบตัว ได้เก้า
ได้เก้าตัวบ่เนาะ
เออ
นี่ ได้เกือบเต็มขวดแล้ว
ได้เก้าตัวเบิดอ่ะ
ถ้าหลุมละเก้าตัวเก้าตัวสามหลุมก็พอแล้วเนาะ
เออ แม่น โอ้
นี่นะคะทุกท่านพี่เล็กได้ครึ่งขวดแล้วนะคะ
โห นั่น ได้เก้าตัว
เก้าตัวได้เก้าตัวได้เก้าตัวขออีกหน่อยขออีกหน่อย
เบิดเบิดเบิด
ขออีกหน่อยเบิดเบิดแล้วบอเบิดแล้วบอ
เบิดไปหา
มามาดูอีกหูหนึ่งมาดูอีกหูหนึ่งอุ้ย
โอ้ย มันจะไปใช้ดอกนี่
อันนี้อันนี้ไม่ได้ไปไสละอยู่ตรงนี้แหละเนาะหมุนอยู่ในป่านี่แหละเนาะ
อืม
หมุนอุ้ยปุ้ยอยู่ในป่านี่เด้
พี่เด้อหัวผู้พี่เด้อว่ามันอยู่ในอันนั้นได้มัน
อืม
ว้ายมาดูยังไงดิ
สะออนหลายสะออนหลายเอาครึ่งนี่เดี๋ยวพี่เล็กได้
นั่น นั่น โอ้โห
อุ้ย อุ้
ว้าว
ย
ตัวใหญ่
ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่ ได้ตัวบักใหญ่เลยนะคะทุกท่าน นี่ไม่กี่หลุมเองนะ
อืม
โอ้ตัวใหญ่ๆ
ตัวนี้สองตัว
สะออนสะออน สะออนหลาย
ตัวนี้มีสองตัว
สะออนแมงจีนูนหลายนะคะทุกท่านนี่ มันมีจริงนะเนาะโอ้ตัวใหญ่ๆแต่ที่ตลาดเขาขายกันเยอะมากเลยนะถุงละห้าสิบบาทกี่ตัวไม่รู้
ใช่ โอ้ อุ้ยตัวนี้นิดเดียว
ตัวนี้เดียว
นิดเดียว
อันนี้ตัวใหญ่อันนี้อ้วนเนาะ
โว้ยตัวนี้มีตัวอ้วนๆอยู่โห
อุ้ยมีแต่ตัวอ้วนๆปะโถ ปะติโถอย่ามาอิจฉาพี่เล็กเด้อได้มาขุดแมงจีนูนเด้อ
ปฏิโทปฏิสา บ่ทันได้พุด
ขอบคุณนะคะทุกท่านจ้าขอบคุณมากๆเลยนะคะ
บ่ทันได้ไปไหนเลย
ได้เห็ดด้วยอันนี้คือเห็ดอะไรอ่ะ
ใช่
นี่
อุ้ย
เห็ดสวยเนาะ
เห็ดสวยๆเห็ด
เห็ดสวยๆขอบคุณนะคะ
เห็ดที่เบีย
ทุกท่านจ้า เจอเห็ดสวยๆด้วย
ไม่ใช่เห็ดกิน
ขอบคุณนะคะได้แมงจีนูนจะขวดนึงแล้วอุ้ยอุ้ยยุงยุงยุงขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เล็กด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ใช่เห็ดกิน